บ้านนกขมิ้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยเป็นหนึ่งในบ้านทั้งหมด 10 หลัง ที่เปิดรับเด็กไร้บ้านอันเป็นผลพวงมาจากปัญหาครอบครัว ที่นี่อิสระกับเด็กๆ มอบการดูแลที่ดี รวมทั้งให้คำปรึกษาเมื่อพวกเขามีเรื่องกังวลใจ ต้องการวางแผนอนาคตและการเรียน เพื่อให้พวกเขาได้เข้ามาเป็นสมาชิกในครอบครัวบ้านนกขมิ้น แทนการจะเข้าไปอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือสถานสงเคราะห์ แนวคิดในการเป็นบ้านเริ่มต้นมาจากมิสเตอร์เออร์วิน โกรบี มิชชันนารีชาวสวิตเซอร์แลนด์ ได้สงสารเด็กเร่ร่อนในย่านรามคำแหงกรุงเทพ จึงเช่าบ้านให้พวกเขาได้อยู่อาศัยตั้งแต่ปี 2532 ก่อนจะพบว่าเด็กๆ เริ่มชวนเพื่อนๆมาอยู่ด้วยกันมากขึ้น เขาจึงตัดสินใจว่าเด็กๆจำเป็นต้องมีสถานที่ที่เหมาะสมให้พวกเขาได้เติบโต และใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง มีครอบครัวในแบบที่บ้านนกขมิ้นจะเป็นได้
ก็ที่บ้านก็ลำบากครับพ่อแม่ ก็ย้ายที่บ่อยครับไม่ได้อยู่เป็นหลักแหล่งเนี่ยก็มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณเข้าปีที่4แล้วครับ
พ่อแม่ผมเสียชีวิตหมดครับ อยู่กับยายครับ ยายก็เสียครับ แล้วครั้งนี้ตาครับกินเหล้าเมาทุบตีผมครับ แล้วครั้งนี้ผมก็เลยหนีไปอยู่ในป่าครับ
ตั้งแต่ผมเกิดออกมา พ่อแม่ผมก็หย่าแยกทางกันอยู่ครับ แล้วก็ อยู่กับยายมาตลอดครับ แล้วก็มี คนรู้จักที่นี่ก็เลยแนะนำมาให้อยู่ที่นี่ครับ
บ้านนกขมิ้นนะครับเป็นองค์กรที่ สร้างสถาบันครอบครัวขึ้นมาใหม่ เพื่อช่วยเหลือเด็ก ที่มีปัญหาอันเกิดจากครอบครัวเดิมล้มเหลว และเมื่อเรารับเด็กเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะมีการประเมินสภาวะเด็ก มีการตรวจสุขภาพจิต มีการประเมินสภาวะทางด้านสติปัญญานะครับ เพื่อที่จะดูแลเด็กให้เหมาะสมกับสภาพของแต่ละคนที่ได้รับมา เราดูแล เด็กในหลายที่ทั้งกรุงเทพสุโขทัยเชียงใหม่ เชียงราย
เด็กเล็กเราก็จะบอกสอนง่ายหน่อย แต่ถ้าโตเริ่มเป็นวัยรุ่น ถ้าเขาก็จะมีความคิดเป็นส่วนตัวของเขาเนี่ยเราก็จะค่อยๆบอกสอนและปรับความเข้าใจเข้าหากัน จากคิดว่ายากมันก็ไม่ยากค่ะ เรา ส่วนมากเราจะใช้คำว่าเราผูกพันกันมากกว่าเนาะ
ถ้าเราเข้าใจว่าเขากำลังโหยหาความรักและเราพร้อมจะเติมเต็มความรักนั้น เข้าใจเขาเอาใจใส่เขาช่วยเหลือเขาผมมองว่าไม่ใช่ปัญหา ปัญหาอยู่ที่เราจะไปช่วยแก้ปัญหาเขาอย่างไร
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580